สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบ้านสวน สวยๆพร้อมอยู่นะครับ ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ บ้านนี้ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิ 167 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากถนนสุขุมวิท 1 กิโลเมตรเท่านั้น ห่างจากโลตัสศูนย์ราชการอำเภอแกลงก็ 9 กิโลเมตรนะครับ ตัวบ้านขนาด 234 ตารางเมตรนะครับ มีทั้งหมด 4 ห้องนะครับ เป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องรับแขกนะครับ เข้ามาในบริเวณบ้าน เดี๋ยวพาเข้าไปชมกันนะครับ ว่าภายในเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เข้ามาด้านซ้ายก็จะเป็นสวนพืชผักสวนครัวนะครับ มีกะเพรา หัวข่าผักถั่วฝักยาว มีพริกขี้หนู มีหลากหลายเลยนะครับ ส่วนด้านขวา ก็จะเป็น สวนผลไม้นะครับ ก็จะมี ทุเรียนเงาะ อันนี้จะดูด้านซ้ายก่อนนะครับ ด้านซ้ายนี่ก็จะมีชมพู่นะครับ 1 ต้นให้ผลแล้ว แล้วก็จะมี กล้วย มีสับปะรด หลังบ้านนี้ก็จะมีกล้วยนะครับ ตัวบ้านก็ขนาด 234 ตารางเมตรนะครับ บ้านใหญ่เลย ตัว บริเวณบ้านก็ปลูกไว้ ปลูก พืชผักสวนครัวและผลไม้ไว้รอบบ้านเลยนะครับ ก็มีกล้วย มีเงาะ มีทุเรียน มีสับปะรด พริกขี้หนู ทุเรียนก็ ยังไม่ให้ผลนะครับ ก็ปีหน้าก็น่าจะเริ่มให้ผลแล้ว ส่วนเงาะให้ผลแล้วนะครับ เงาะกล้วย หน้าบ้านนี้ก็จะมีเงาะต้นใหญ่อยู่1ต้นนะครับ ที่ให้ผลผลิตได้แล้ว เป็นเงาะโรงเรียนนะครับ อยู่ติดกับหน้าบ้านเลย ให้ความ ร่มเย็นแล้วก็หน้า ผลไม้ก็มีเงาะให้ทานด้วยนะครับ บ้านก็พร้อมอยู่นะครับ ไม่ต้องซ่อมบำรุงหรือว่ารีโนเวท พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ แต่ว่าสีภายนอกก็ถ้าจะให้สวยก็ เก็บสีภายนอกนิดหน่อยก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ส่วนภายในสวยสะอาดนะครับ ไม่ต้องมาซ่อมบำรุงอะไรนะครับ ก็มีแต่สีภายนอกนะครับ ที่ถ้าจะให้สวยก็ ปรับปรุง ทาสีภายนอกนิดหน่อยนะครับ ตัวบ้านตัวภายในพร้อมเข้าอยู่ สวยสะอาดนะครับภายใน ไม่ต้องซ่อมอะไรบ้านก็สร้างมาอายุได้ประมาณ5 ปีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงาะต้นใหญ่นะครับที่อยู่หน้าบ้านตรงริมกำแพง ก็จะมีกล้วยมีทุเรียน ทุเรียนก็ มีอยู่ 3-4 ต้นนะครับ จะมีต้นใหญ่ที่ว่าปีหน้าก็น่าจะให้ผลได้แล้วนะครับ1ต้น ที่เหลือก็จะเป็นทุเรียนปลูกใหม่นะครับ2ต้น อายุประมาณปีหนึ่งนะครับ ก็จะมีกล้วยมี อันนี้ก็เป็นทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับที่ปลูกอยู่ข้างบ้าน ถัดเข้ามาก็จะเป็นมะม่วงนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงเขียวเสวยนะครับพร้อม ให้ลูกได้เลยนะครับ ก็ด้านหลังนี่ก็จะเป็นหลังบ้านก็จะเป็นกล้วยนะครับ เป็นกล้วย ตัวบ้านก็สร้างไว้มาตรฐานเลยนะครับพร้อมเข้าอยู่ได้เลยอายุที่สร้างมาก็ประมาณ5 ปีนะครับ ก็จะมีแต่สีภายนอกนะครับที่จะให้สวยก็เก็บสีภายนอกนิดหน่อยก็ สวยเลยนะครับ ตัวหน้าต่างก็ติดเหล็กดัดมาให้อย่างดี มาตรฐานเลย ก็เหมาะนะครับบ้านหลังนี้จะซื้อไว้เป็นบ้านพักตากอากาศ หรือเอาไว้อยู่ยามเกษียณนะครับ เพราะว่าบ้านสวยพร้อมอยู่มีสวนพืชผักผลไม้ปลูกไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ดูแลต่อได้เลยนะครับไม่ต้อง มาเสียเวลาปลูกหรือจะปลูกอะไรเพิ่มเติมแล้วก็เจ้าของเดิมก็มีดินใส่ไว้ให้ตามร่อง ไว้ปลูกดอกไม้ปลูกพืชผักได้เลยนะครับ ก็ ไม่ไกลทะเลด้วยนะครับห่างหาดแหลมแม่พิมพ์ก็ประมาณ 12-13 กิโลเท่านั้นนะครับ ข้าราชการวัยเกษียณหรือว่าจะซื้อไว้เป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ บ้านพักอยู่อาศัยก็ สวยเลยนะครับหลังนี้ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องพระ 1 ห้องโถงนะครับ 1 ห้องครัว น้ำประปาไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตก็พร้อมหมดเลย ห้องนอน 2 ห้องที่มีห้องน้ำในตัวก็จะขนาด 4 เมตรคูณ 6 เมตรนะครับ ส่วนห้องพระก็จะขนาด 3 เมตรคูณ 4 เมตรนะครับ วันนี้ไม่ได้พาชมในตัวบ้านนะครับสนใจเข้าดูก็นัด ติดต่อเข้ามานัดดูได้เลยนะครับยินดีพาชม แต่รับรองว่าภายในสวยสะอาดครับ พร้อมเข้าอยู่ไม่ต้องซ่อมบำรุงอะไรเลย อันนี้ก็จะเป็นบริเวณใต้บันไดทางขึ้นชั้นบนนะครับ นี่ก็จะมีเงาะพร้อมให้ผลผลิตได้เลย ข้างล่างนี้ก็จะมี ห้องนอน1ห้อง ห้องน้ำ1ห้องนะครับ สำหรับผู้สูงอายุไม่อยากขึ้นชั้นบนก็ พักนอนห้องนี้ได้เลยนะครับ เป็นห้องขนาด 4x6 นะครับ ห้องใหญ่เลย พร้อมเข้าอยู่ ตัว บ้านก็ 234 ตารางเมตรนะครับ ตัวที่ดินก็ 120 ตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง บ้าน พร้อมเข้าอยู่ ที่จอดรถที่ใต้ถุนบ้านก็จะจอดได้2คันนะครับ ถ้าจะ ด้านหน้าบ้านเวลาปิดรั้วก็จะจอดเพิ่มได้อีก1คันนะครับ ก็คือจอดรถได้ทั้งหมด3คันนะครับ จอดตรงต่อกันมาจนถึง ประตูรั้วนะครับ ก็ประมาณ3คัน สนใจก็ติดต่อขอข้อมูลเข้ามาได้นะครับ ยินดีพาชมบ้านนะครับ ราคาเจ้าของตั้งขายไว้ที่ 2,300,000 บาทพร้อมโอนให้นะครับ โอนฟรีในวันโอน ค่าใช้จ่ายวันโอนก็ฟรีหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของรอบบ้านนะครับ บ้านหลังใหญ่ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องพระ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปา อินเทอร์เน็ต พร้อมเลยนะครับ ถนนลาดยางหน้าบ้าน ไฟส่องสว่างหน้าบ้าน อันรูปแปลงในโฉนดนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย เอกสารโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะครับ สนใจก็ติดต่อขอข้อมูลเข้ามาได้นะครับ 0890986866 0656654979 ครับ เพื่อไม่ให้พลาดที่ดินสวยๆในจังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี และทั่วประเทศนะครับ รบกวนกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ